แล้ววันนี้ก็ได้มา ทำการขายอีกแล้วนะครับ วันนี้ ที่ตลาด อนันต์พัฒนาตลาดเช้าสยามของเราที่บางกรวย แล้วตอนนี้ก็เตรียมนี่ก็ถึงเวลาเย็นแล้ว ตอนเย็นแล้วที่ขาย เพราะวันนี้ขายดีจนไม่มีเวลาได้มาไลฟ์ได้มาถ่ายทอดสดให้ดูกัน แต่ตอนนี้ของก็ได้ล่อยหลอลงไปเยอะแล้วนะฮะฟักทองก็เหลือไม่เยอะแล้วเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าขาย ใช้ได้วันนี้ นะครับ วันนี้ลูกค้าก็อุดหนุนก็ถือว่าพอสมควร เห็ดก็เหลือไม่เยอะแล้วก็ เห็ดออรินจิและเห็ดฟางนะฮะเห็ดประมาณ5-6 อย่าง5 อย่างครับ เครื่อง นะวันนี้ ได้ก็ได้จัดเป็นเซตๆไปแล้วนะฮะรอทำการเวลาลูกค้ามาเราก็ปรุงได้เลยไม่ต้องเสียเวลาในการจัด เครื่องก็เซตเตรียมไว้เลย นะฮะส่วน น้ำร้อนนี่ก็ได้อุ่นไว้รอแล้วมีความร้อนพอประมาณ ร้อน นี่ เลยฮะเปิดก็จะมีความร้อนไม่รอเลย ซึ่งก็จะทำให้ มันสุกง่ายในการแกง นะครับนี่ก็เย็นละหรือว่ามืดละ ลูกค้าก็ เริ่มจะบางตาแล้วก็เลยได้มีเวลา ได้มาไลฟ์กัน นะครับ แล้วตรงข้ามก็จะเป็นร้านข้าวขาหมู ก็มีลูกค้าอุดหนุนอยู่นะฮะ ส่วนข้างร้านนี้ก็จะเป็น หมูทอดชาววัง ซึ่งก็ถือว่าเขาก็ขายใช้ได้ขายดีเหมือนกัน นะครับ ส่วนแกงเห็ดของเราก็ น้ำก็จะหมดหม้อแล้วเหลือ น้ำใบยะนางอยู่ไม่เยอะละ ไม่เยอะแล้ว นี่คือน้ำใบยะนางนะฮะหรือจะเรียกว่าคลอโรฟิลเมืองไทย ปั่นเองคั้นเองเขียวสดมากเลย ก็ใบแมงลักนี่ก็เหลือไม่เยอะละ ก็มีใบแมงลักแล้วก็มีชะอม เป็นผักเครื่องเคียง นี่ก็จะมีฟักทองแล้วก็มีบวบ นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเห็ดเข็ม เห็ดเข็มทองเลยเห็ดเข็มทอง อันนี้คือเห็ดฟาง เห็ดฟางแล้วก็เห็ดหูหนู เห็ดนางลงหลวงแล้วก็ ออรินจิ ซึ่งออรินจิอันนี้คือเขาเรียกว่าออรินจิดำ สีดำ ครับนี่ได้จัดเตรียมมาแล้ว วันนี้อาจจะไลฟ์ตอนเย็นหน่อยแต่ก็ยังพอมีเวลาได้ไลฟ์ได้ถ่ายทอดให้ดู ก็เย็นแล้วนี่ ร้านขายผลไม้ก็เริ่มของก็เริ่มร่อยหรอลงแล้ว ผลไม้ก็เริ่มน้อยลงแล้ว มะนาวก็เหลือไม่เยอะแล้วมะนาวของแกก็เหลือไม่เยอะแล้ว อ๋อใช่ครับใช่ใช่โอเคขอบคุณครับแล้วลูกค้าก็มาได้มาเอา แกงเห็ดที่สั่งไว้ ได้มาเอาละ แล้วทางร้านเราก็มี คนละครึ่งแล้วก็มี ไทยชนะ ได้ทุกบัตร ใช้ได้หมดร้านของเรามีรองรับ ครับ นะบรรยากาศตลาดนะแม่ค้าพ่อค้าก็ แน่นนะฮะถือว่าแน่น แน่นมากของวันนี้ แทบไม่มีที่ลงเลย ตอนนี้คนก็เริ่ม ไม่หวาดกลัวโควิดกันแล้วเริ่มมีคนทยอยเดินกันขวักไขว่ ไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ดูคนเดินบางตาเพราะว่าคนเขาก็กลัวโควิดกัน ตอนนี้ดูซาลงดูไม่น่ากลัวละ นะฮะ ดูนะร้านลูกชิ้นปิ้งก็ ถือว่าขายดีรสชาติใช้ได้ ดูบรรยากาศรอบๆตลาดนะฮะวันนี้ยังไม่มีเวลาได้ไปเดินไปไหนเลย ไม่มีเวลาได้เดินสำรวจตลาด นะฮะ ข้างหลังนี่ก็เป็นร้านขนมหวาน ถุงละ10 บาทถูกมากเลย นี่ก็ร้านต้มเครื่องในหมู นี่ก็ถือว่าขายดี ดูนะฮะดู แกงเห็ดนะครับแกงเลียงจ้าแกงเห็ดครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้ววันนี้เหลือไม่เยอะเพราะว่า ก็ขายก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ พอสมควร ก็ลูกค้าก็มาอุดหนุนส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำที่เคยซื้อกัน อาจจะมีขาจรมีใหม่บ้างที่อยากจะลิ้มลอง มาแล้วนะครับ นี่ก็มืดละมืด ก็ ทุ่มละ1 ทุ่มละ ตลาดก็ใกล้จะวายละ ก็เลยได้มีเวลาได้ ถ่ายทอดได้ไลฟ์ได้ดูกัน ตอนนี้ได้มาลงตรงหัวมุมหน่อยก็ทางคนเดิน เดี๋ยวร้านรู้สึกว่าก็ โอ้มะนาวมะนาว ลูกค้าจะซื้อมะนาวพอดีไม่ได้ไปขายให้